ใกล้ๆอีกครับ ชัดเจนมากครับตัวนี้ เรียบร้อยครับ เจ็บอยู่ครับผมอยู่ครับ โดนอีกแล้ว ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผมก็วันนี้เจอกันอีกแล้วยามเย็นนะครับผม แต่ก็วันนี้พามาตกปลาช่อนนะครับผมก็ห่างหายไปนานกับงานปลาช่อนนะครับ ก็ไม่ค่อยมีหมายนะครับผมที่มีหมายอยู่ไม่ไกลมากก็ 7-8 โลนะที่ใกล้ที่สุดนะครับผม ก็หลังจากช่วงปลายเมษาก็ทำให้น้ำในคลองในขุ่นเลยตอนนี้น้ำสีน้ำกลับมาดีแล้วนะครับผม นี่นะครับคลองแบบนี้ก็จะเลาะคลองไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเหยื่อที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นปลายาง Big Ass นะครับผม ใช้ขนาด 3.5 นิ้วนะ งานสนับสนุนจากนรสสกุลชัยโอเคจิกเฮดนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับผม ร่องแบบนี้ไม่มีปลาช่อนนะครับผมไม่มีปลาช่อนกัดเลย มีไอ้ป๊อกกัดอยู่ตัวเดียวครับ น่าจะตีกัดตีกัดเลยนะร่องแบบนี้ แต่ยังว่านะครับผมปลาไม่มีตัวนะ ช่วงแล้งน้ำมันก็เกือบแห้งนะครับผม เหลือปิ่มๆนิดเดียว เฮ้ย นี่ ให้ป๊อกกัดอีกแล้วครับ กัด โอ้ยตัวเล็กจัดครับผมกัดอะ พอๆกับเหยื่อเลยมั้ง ปลาไม้นี้รู้สึกว่าจะชอบแบบย้ำๆนะครับผม ก็มีตัวเล็กออกมากัดอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ผมเห็นมี น่าจะมีไซส์อยู่นะขยับชายป่าเนี่ยครับ น้ำไม่ลึกนะครับผม คิดว่าปลาน่าจะระแวงแหละ เห็นจิบสวยๆก็มีอยู่นะครับผมชายป่า ถ้าเท็กซัสนี่จะโดนไหมเนี่ย ใกล้ๆเลยครับโอ้ย เจ็ดเค ดูไปนู่นแล้วครับผม โอ้ย ไม่กัดไม่โดนวะ ได้ครับตัวเมื่อกี้กัดไม่โดน ตีย้ำอยู่แนวเดิมนะครับผมก็เห็นขึ้นจีบอยู่2ตัวนะ เอาเลยแล้วกันครับผม โอ้หลุด โอ้โหไซส์สวยด้วยครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย กัดแล้วก็ชากสายครับผมก็เลยต้องรีบสวนติดแล้วนะเมื่อกี้ หลุดเฉยเลยครับ ปลาเริ่มออกมากัดครับผมแสดงว่ามีปลาแต่มันต้องย้ำให้มันออกจากป่านะครับผมแล้วน้ำมันตื้นด้วยนะครับ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ ทีเผลอด้วยครับเมื่อกี้ไม้ ตัวเปิดกล้องตีย้ำไม้แรกนะครับผม ชัดเจนมากครับตัวนี้อยู่ด้วยนะครับ อยู่ไหม โอ้โหกัดคายครับผม ไซส์ใหญ่ด้วยครับ โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงครับผมกัดแล้วครับนะ ตัวไม่น่าจะใหญ่นะครับ ยังวิ่งอยู่ครับผมวิ่งย้อนมาด้วย เรียบร้อยครับ อุ้ยกัดเบาๆนะว่าตัวจะตัวเล็กครับผม ไซส์สวยอยู่ครับ โอ้โห ทีอย่างนี้ไม่ได้ช็อตกัดครับผม โอ เคครับไซส์สวยอยู่ ตัวแห้วครับผม Bigass 3 นิ้วนะครับผมไอ้ 3.5 นิ้วครับ โอเคกัดเบามากครับผม นึกว่าจะไปช่อนป๊อกซะแล้ว โอเคครับสุดยอด ทีแรกๆก็ดูเหมือนจะไม่มีปลานะครับพอตีย้ำไปย้ำมานี่ออกมากัดกันใหญ่เลยนะ ต้องกระตุ้น กันหน่อยครับผม โอ้บทจะได้ตัวดันไม่ได้ช็อตกัดครับ คือแบตมันใกล้จะหมดก็ประหยัดแบตตีก็เลยปิดแบตตีนะครับผมปิดกล้องตีนะ กัดอีกแล้วครับผม กัดแล้ว เซ็ตครับผมอยู่ครับ ตัวนี้กัดไกลเลยครับผม กัดไกลเลยนะครับผมตัวนี้ ไม่ใหญ่ครับ กัดไกลมาก โอเค2 แต้มแล้วนะครับ ตัวนี้ชนป๊อกครับกัด 3.5 นิ้วนะ บิ๊กแอดครับสุดยอด โดนอีกแล้ว แบตมันจะหมดนะครับผมก็เลยปิดกล้องตีนะครับ แต้มที่3ครับผม ว้าว โอ้ รวยครับเย็นนี้ แต้มที่3ครับบิ๊กแอดอีกเหมือนเดิม ครับอันนี้ใช้สีดำ ท้องเป็นเกล็ดสีทองนะครับผม สวยๆนะ โอ้กัดเยอะครับ
Okay.
กล้องก็แบตหมดนะครับผมก็เลยต้องปิดตีนะ โอเคสุดยอดครับถ่ายรูป ใกล้ๆเลยครับผม นี่ชัดเจนนะครับเอาสายไปแล้วครับผม มีไซส์แน่นอนครับถ้าไม่คายนะตัวนี้ หลุดแล้วนะครับผม อยู่นะ เฮ้ย โอ้ขาดไปเลย มันเกินเหยื่อขาดไปเลยครับ เอาไปทั้งตัวเบ็ด โอ้โห สุดจัดหมายนี้ โอ้ พอครับวันนี้จะมืดแล้ว ครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ ใกล้จะมืดแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวต้องจบคลิปแล้วนะครับผมปลากัดดีมากนะครับผมกัดเป็น10ได้แค่3ตัวนะครับผม ที่ปิดกล้องตีกัดอีกก็มีเยอะครับ กล้องแบตใกล้จะหมดก็เลยต้องปิดกล้องตีนะครับผม โอเคแบบทีแรกตีนี่คิดว่าจะไม่มีปลาเลยนะครับผมเพราะว่าไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยพอตีย้ำๆเนี่ยเริ่มออกมากัดครับ โอเคทริปหน้ามาแก้มือใหม่ครับ ลองเล่นเป็นเท็กซัสนี่น่าจะโอเคนะ โอเคครับสุดยอดครับผมทริปหน้าเจอกันใหม่ครับ